สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสียมวยไทยนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงคือมนพระรามสิทธิ์เพชรชรุกันส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษพิกัด104 ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงคือเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินพิกัด106 ปอนด์คู่ที่3เป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทะเลทองโชติผลไม้สดพิกัด158 ปอนด์ส่วนคู่ที่4เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือหยกคีรี TN มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงพิกัด119 ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยไทยนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทย5ยกสมัครวันนี้150 บาทดูได้4อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับส่วนแฟนมวยไทยนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @py24 ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย py24 ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง @py24 ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 นะครับเวลา 14:30 น. โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับหรือว่ากุมารทองลูกห้วยแห้งส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับหรือว่าสายมูลสนุกเกอร์คลับพิกัด104 ปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับมนพระรามเป็นนักชกจากจังหวัดราชบุรีนะครับอายุ 17 ปี เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรง ดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับเป็นคนดูแล แล้วก็มีเสียหลวงสิทธิเพชรฉลูกันนะครับทีทัศน์ภูลชูนะครับให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนจิรวัตรสราชภูมิที่เวทีช่อง7วันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์ของทางด้านมนพระรามด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะคะแนนน็อตใหม่วออุรชาที่เวทีช่อง7ชก103 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนเพชรใหม่วออุรชาที่เวทีช่อง7ชก102 ปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์102 ปอนด์ของทางด้านมนพระรามนะครับแพ้น็อตใหม่แล้วก็เสียแชมป์ให้กับทางด้านน็อตใหม่ไปนะครับเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบั้งไฟโก้เป็นนักชกจากจังหวัดมุกดาหารอายุ 21 ปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยมัดแรงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับและเก๋ากระดูกดีด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้มาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับและส่วนใหญ่จะชกกลางคืนนะครับวันนี้มาเยือนและมาชกกลางวันนะครับความคุ้นเคยในการชกกลางวันก็ดูเป็นรองนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทรายมูลสนุกเกอร์นะครับที่จังหวัดยโสธรนะครับมีเสี่ยก๊อฟทรายมูลสนุกเกอร์นะครับเป็นคนดูแลแล้วก็มีช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเสือดำทอแทนไทยที่เวทีราชดำเนินชก103 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนน้ำพุกอบหทัยราชที่จังหวัดชลบุรีชก105 ปอนด์ล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนนน้ำพุกอบหทัยราชที่เวทีราชดำเนินชก105 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละ 165 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 40 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาประมาณ 60 ไฟกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่าครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 50 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินประมาณ 50-51 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะหนักกว่าด้วยนะครับสังเกตได้จากไฟล่าสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงชกไว้ 102 ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกไว้ 105 ปอนด์นะครับก็ถือว่าน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะหนักกว่านะครับคู่นี้อย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นเจ้าของศึกนะครับส่วนใหญ่ก็ชกอยู่สายศึกแห่งนี้อยู่แล้วนะครับเหมือนเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับบรรยากาศน่าเสือดูได้เปรียบครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มาเยือนและไม่คุ้นเคยกับการชกกลางวันนะครับแต่ว่าจะได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยและเวทพิกัดดูจะเต็มกว่านะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับมาเยือนบรรยากาศอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูได้เปรียบนะครับและเวทปะทะก็ดูเต็มกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนเจ้าบ้านเจ้าถิ่นอย่างมนพระรามสิทธิ์เพชรชรุกันไปได้แบบสนุกเลยนะครับแต่ถ้ามีราคาแนะนำให้บังทุนด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่คุ้นเคยกับการชกกลางวันนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษครับ มาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยนะครับหรือว่ากระเป๋าลิงกี้หรือว่าออูดอุดรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินนะครับพิกัด106ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเดือดเป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิอายุ 21 ปีเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการและเฉียบเกียรติเพื่อสตามเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก105ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับหลักผู้หลวงเด็ดเพชรสีทองที่เวทีราชดำเนินชก105ปอนด์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนยอดกุมารรถสวยจ่าเจ็ดที่เวทีช่อง7ชก105ปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่าง105ปอนด์ด้วยนะครับแพ้ยอดกุมารก็ไม่ได้แชมป์นะครับเมื่อวันที่29มิถุนายนที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้2ไฟล์แล้วก็ชนะ1ไฟล์ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นเมืองจันทร์เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษอายุ 19 ปีนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ปอมงคลอินที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีเจ๊แป้งนะครับอริสามงคลอินเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้น็อกยกที่1สิงห์สุราชออูดอุดรที่เวทีราชดำเนินชก115ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่1นะครับเพชรใหม่สิทธิ์เจการที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์มวยสยามรุ่น 52.5 กิโลกรัมด้วยนะครับชนะน็อกทางด้านเพชรใหม่แล้วก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับวันเผด็จเกียรติเขาน้อยที่เวทีราชดำเนินชก110ปอนด์นะครับเมื่อวันที่15มิถุนายนที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2ฝ่ายแล้วก็สะดุดแพ้1ฝ่ายเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ166เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ171เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะสูงกว่าลอยกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละ 50-60 ไฟต์น้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง51กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่53กิโลกรัมเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะหนักกว่านะครับสังเกตจากไฟต์ล่าสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกไว้เพียง105ปอนด์เท่านั้นเองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกไว้ถึง110ปอนด์เลยนะครับคู่นี้ชก106ปอนด์นะครับต้องเช็ควันชกอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าชก106ปอนด์นี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ถือว่าเป็นน้ำหนักที่บีบอยู่พอสมควรเลยนะครับวันนี้ถ้าชก106ปอนด์ก็ต้องบีบลงมาถึง4ปอนด์เลยนะครับก็ถือว่าไม่ใช่น้ำหนักธรรมชาตินะครับแต่จะได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็3ฝ่ายหลังสุดชกไว้105ปอนด์วันนี้ชก106ปอนด์ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักธรรมชาติไม่บีบนะครับแต่ว่าจะเสียเปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงสั้นกว่านะครับแต่ผมดูว่า กระดูกการผ่านมวยดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับเบื้องต้นก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยนะครับน้ำหนักสบายๆกว่านะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรเมืองจันทร์ปอมงคลอินไปได้แบบสนุกเลยนะครับก็ต้องมาเช็คน้ำหนักวันชกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์นะครับหรือว่าสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับทะเลทองโชติผลไม้สดนะครับหรือว่าสอธนาเพชรหรือว่าเกรกคูยิมพิกัด158ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหนือสิงห์เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีอายุ 23 ปีเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมขวางค้ำแทงแหลงศอกสวนอันตรายนะครับและเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรจอมล่าเดิมพันจากเวทีภูธรเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ที่ยโสธรนะครับมีกำนันนิรันดร์ภาคะนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเด่นนาโพสอธัญลักษณ์ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนยอดภูผาเพชรเกียรติเพชรที่เวทีช่อง7ชก162ปอนด์ล่าสุดนะครับเสมอกับทะเลทองโชติผลไม้สดที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้1ชนะ1แล้วก็เสมอ1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทะเลทองเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์อายุ 29 ปีนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงเข่าในเหนียวนะครับยัดไส้แรงเก๋ากระดูกดีเลยนะครับปัจจุบันก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สภาราชนะครับปั้มกับทางด้านเพชรบุญชอบแสงตะวันนะครับมีทางด้านอาจารย์บุญชอบภาราชเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยโชติผลไม้สดนะครับให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้แตกยกที่4นะครับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนั้นน่าจะมีชิงทุนการศึกษา 80,000 บาทด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนก้องปทุมสิทธิ์สั่งปราบที่จังหวัดสุรินทร์นะครับล่าสุดก็เสมอกับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนั้นน่าจะมีการชิงทุนการศึกษา 600,000 บาทด้วยนะครับเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้1ชนะ1แล้วก็เสมอ1นะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 180 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 182 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 60-70 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดง 76 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงิน 76-77 กิโลกรัมนะครับคู่นี้พลิกสถิติแล้วนะครับเคยปะทะกันมาแล้วถึง2ครั้งเลยนะครับครั้งแรกนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ถิ่นของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับที่ฟันศอกได้ชนะแตกในยกที่4มานะครับคว้าทุนการศึกษา 80,000 บาทนะครับล่าสุดครั้งที่2ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนั้นชิงทุนการศึกษา 600,000 บาทแต่ว่าผลคือเสมอนะครับไม่มีใครคว้าชัยนะครับทุนการศึกษาก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับไฟนี้ก็ถือว่าเป็นไฟที่3ไฟแตกหักนะครับข่าวว่านะครับน่าจะมีการชิงทุนการศึกษา 600,000 บาทด้วยนะครับเพราะว่าฝ่ายล่าสุดที่เคยปะทะกันมาไม่มีใครได้ไปนะครับจึงยกยอด ในวันนั้นมาชื่อมวยกระดูกมวยดีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทะเลทองโชติผลไม้สดนะครับปีนี้29 ปีแล้วนะครับกระดูกมวยดูมาก่อนครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะได้เปรียบเรื่องความหนุ่มความสดความห้าวร่างกายดูดีกว่านะครับและสถิติก็ดูได้เปรียบด้วยเพราะว่าเคยชนะมา1ครั้งและเสมอ1ครั้งฝ่ายแดงนี่ยังไม่เคยแพ้ให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสถิติทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์นะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างทะเลทองโชติผลไม้สดนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3รองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับและเป็นการแก้มือล้างตากันด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือหยกคีรี TN มวยไทยนะครับหรือว่าสอเพชรจำรัดหรือว่าเพชรทวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับหรือว่าศักดิ์บุรีรัมย์หรือว่าสอเพชรอุดรพิกัด119 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับหยกคีรีก็เป็นในโชคจากจังหวัดสุรินทร์อายุ 24 ปีนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเข่าในเหนียวเตะต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งขวาคอกดตีเด้งตีนะครับเป็นมวยเข่าในทรงแข็งแรงนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้ถึง2ครั้งเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย TN มวยไทยนะครับมีทางด้านนกน้อย TN มวยไทยเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยชก119 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้แตกยกที่4นะครับเด่นสิทธินายกทวีปตะพงที่วิถีช่อง7ชก119 ปอนด์นะครับล่าสุดก็แจ้งเกิดชนะคะแนนเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์ที่วิถีช่อง7ชก119 ปอนด์เมื่อวันที่13 กรกฎาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้2แล้วก็ชนะ1ฝ่ายครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นเป็นในชกจากจังหวัดบุรีรัมย์อายุ 28 ปีเป็นมวยขวาครบเครื่องเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับวงในไล่แขนนะครับคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับฟอร์มสดและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้ถึง2ครั้งเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ศักดิ์บุรีรัมย์นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์มีอาจารย์ฉลองศักดิ์สอธนิกุลและเจ๊หน่อยวนิดาถนัดค้าเป็นหัวหน้าคณะและผู้จัดการคอยดูแลนะครับมีนายกทวีปแสงกระจ่างให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่1นะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เวทีช่อง7ชก121 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนยกคีรี TN มวยไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยชก119 ปอนด์นะครับล่าสุดก็ย้ำแค้นชนะแตกยกที่4นะครับยกคีรี TN มวยไทยที่เวทีช่อง7ชก119 ปอนด์เมื่อวันที่4พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับวันนั้นน่าจะเป็นเกิดอุบัติเหตุหัวชนกันแตกนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 165 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 163 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี่ชกมาประมาณคนละเป็น100ไฟเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 59 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินประมาณ 58-59 กิโลกรัมก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ คู่นี้เคยพบกันมา 2 ครั้งนะครับครั้งแรกที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนั้นธนาฝันเงินชนะมาแบบเบียดเบียดนะครับล่าสุดที่เวทีช่อง7-4นะครับเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายเงินที่ชนะแตกมาได้นะครับย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งครับวันนั้นน่าจะเกิดอุบัติเหตุหัวชนกันแตกนะครับฝ่ายนี้ฝ่ายแตกหักฝ่ายที่3นะครับมาดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะตีไข่แตกหรือว่าทางด้านฝ่ายเงินจะทำแฮตทริกชนะเป็นครั้งที่3ได้นะครับแต่วันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกคีรี TN มวยไทยนะครับสถิติอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเคยแพ้มาถึง2ครั้งนะครับแต่ว่าถ้าประกบวงในผมดูว่าเข่าในทำได้ดีกว่าเป็นมวยเข่าอาชีพลุ้นไปปลายนะครับวันนี้มองว่าน่าจะตีไข่แตกเอาชนะคะแนนทางด้านเด่นสิทธินายกทวิศพงศ์ไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่4คู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกคีรี TN มวยไทยครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษมาเยือนนะครับหน้าเสือบรรยากาศอาจจะดูเสียเปรียบนะครับแต่ผมดูว่ากระดูกมวยไม่เสียเปรียบเลยนะครับและเวทพิกัดก็ดูเต็มกว่าเวทใหญ่กว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษครับคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยนะครับสั้นกว่านิดหน่อยนะครับแต่ผมดูว่าน้ำหนักสบายๆกว่านะครับและกระดูกการผ่านมวยก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับผมดูคู่ต่อสู้น้ำหนักน่าจะบีบๆอยู่พอสมควรครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์นะครับหนุ่มสดร่างกายดีกว่านะครับและสถิติก็ดูได้เปรียบด้วยเพราะว่าเคยชนะมา1ครั้งและเสมอ1ครั้งยังไม่เคยแพ้ให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสถิติทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ครับคู่ที่4คู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกคีรี TN มวยไทยนะครับเคยแพ้มา2ครั้งนะครับวันนี้ผมดูเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่านะครับเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับลุ้นไปปลายนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะตีไข่แตกแก้แค้นได้ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกคีรี TN มวยไทยครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ